คนท้องผมจะลดให้10%เลย
อ๋อ คนท้องเขาลดให้นะร้านเนี้ย
ครับยันคลอดเลย
มีโปรโมชั่นพิเศษ
ยันคลอดเลยครับ
อ๋อ
เป็น
ลดทุกอย่าง10 บาทค่ะ
ลดทุกอย่าง10 บาทยัน คลอดเลยนะคะ
ตั้งแต่เริ่มขายมาผมก็ทำแบบนี้ตลอดเลย
อืม
ค่ะจะรวมกันก็ได้นะคะ
ม่วงน้ำปลาหวานน่ากินมากร้านผลไม้อะไรคะเนี่ยร้านบุญนิสาผลไม้สด
มีกะปิหวานน้ำปลาหวานค่ะ
ตลาด อ๋อปีหวานน้ำปลาหวานขายชุดเท่าไหร่
ชุดละ40 บาทค่ะ
ชุดละ40 บาท
เราให้หน้าเราให้เครื่องเยอะๆเลยค่ะ
โอ้เครื่องเยอะเครื่องแน่นเลยเข้มข้นเลยคุณผู้ชมน่ากินมากหอมมาก
อันนี้หน้าร้อนมันก็จะมีแมงวงวันเยอะ
จ้าธรรมดามันคู่กัน ถ้า40 บาทเราก็จะได้เนี่ยเหรอคะอ๋อ
ค่ะจะได้เป็นชุดค่ะ
ชุดนี่มะม่วงนะคะอ๋อเนี่ยค่ะไม่แพงนะคะได้เยอะมาก
นี่ค่ะ
อยู่ที่จตุจักร ชลบุรีนะคะร้านบุญนิสาผลไม้สด ขนุนน่ากินขายยังไงขนุน
เรียนท่านผู้มาใช้บริการ ขณะนี้
จะมีครึ่งโล 60 กับครึ่งโล 100
ทางวิทยาลัยเทคนิคบางแสนมี
อันนี้ครึ่ง
ค่ะ
บริการตัดผม
โลค่ะ
มีสอง
ฟรี
60 ค่ะ
สายพันธุ์
ท่านสามารถไปใช้บริการ
อ๋อขายเป็นโลเป็นขีด
ได้ ณเวทีด้านหน้าตลาด
มีครึ่งโลกับโลค่ะ
ครึ่งโล
จตุจักรค่ะ
ครึ่งโล100กับครึ่งโล
เรียนท่านผู้มาใช้บริการ
ส้มโอแพ็คละ40 บาท
ขณะนี้
ส้ม
ค่ะ
ทางวิทยาลัยเทคนิคบางแสนมีบริการตัดผมฟรี
โอแพ็คละ40 โอแพ็คละ 40
ท่านสามารถไปใช้บริการได้
ขนุนก็น่ากิน
ณเวที ด้านหน้าตลาดจตุจักรค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้อร่อยค่ะลองชิมไหมคะชิมได้
ยัง
ชิมไหมคะลองดูนะคะอันนี้พันทองส้มเนื้อแห้งเบาบางค่ะส่วนนี้เป็นเพชรราชาค่ะเนื้อหนาอร่อยค่ะลองเลยค่ะ
ชิม อ๋อ อ๋ออันนี้หนาบางเดี๋ยวชิมให้ดูเนาะ
อันนี้
จ๋า
ทองส้มมะ ไม่ค่ะทองส้มอยู่ข้างบน
อันนี้ทองส้มเหลือแค่นี้ค่ะ
ครึ่งโล100 ค่ะ
เดี๋ยวป้าชิมให้ดูคุณผู้ชม แต่ป้าชอบกินขนุนป้าจะซื้อเขาอยู่หรอก
อร่อยอร่อยทั้งคู่เลยค่ะ อันนี้เนื้อแน่น
อันนี้หอมนวลนวลหอมมาก
ใช่ค่ะหวานหวานละมุนเลยค่ะ
หวานแบบฉ่ำซึ้งใจอ่ะ
แล้วก็ทองส้มเขาก็จะไม่ออกน้ำค่ะแล้วอันนี้ทองส้มค่ะที่ถืออยู่
อืม อืม
อันนี้ทองส้มเนื้อเบาบางค่ะ
อันนั้นพันธรรมดาค่ะ
อืมทองส้ม
อันนั้นทองส้ม
อร่อยมากอันเมื่อกี้เนี่ยอันหนาๆ
ใช่ค่ะอันนี้เพชรราชาค่ะ
เป็นราชาโลเท่าไหร่ลูก
ใช่ค่ะ หนูขายอยู่โลละ120ค่ะ
120
ใช่
อืม
แล้วก็จะมีพันธุ์ธรรมดาเป็นทองเปอร์ เสิร์ฟค่ะ
แล้วอันนั้นน่ะลูก
อันนี้เพชรราชาค่ะ
เป็นราคา
อันนี้ทองประเสริฐจะหวานฉ่ำน้ำค่ะ
อืม
ลองดูค่ะ แต่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะส่วนนมของหนูจะอร่อย
อืม
อร่อยทุกสามสายพันธุ์เลยค่ะ
อันส้มทองเหรอให้ป้ากินบางๆ
ใช่ค่ะทองส้มค่ะ
อืมทองส้มทองส้ม
สามารถอยู่ไว้ได้2 วันค่ะ ไม่ออกน้ำ
ไม่ออกน้ำ เราถอดหน้ากากนิดนึงเนาะ
ค่ะ
จะกินน่ะคุณผู้ชม อืม
อันนี้ก็หวานเจี๊ยบค่ะ
หวานฉ่ำใจ
ใช่ค่ะแล้วหวานค่ะ
พี่รับอะไรดีคะดูก่อนได้เลยค่ะ
เลือกได้ค่ะชุดละ40 บาทค่ะคุณพี่เลือกได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ทองส้มเนาะ ทองส้มเหลือนิดเดียวค่ะนะแห้ง
อืม
หรือว่าเป็นเพชรทองเพชรราชา
เอาแบบนี้ใช่ไหมเอาแบบนี้ใช่ไหมคะเอาแบบนี้ค่ะ
ขายไงคะ
ครึ่งโล60ค่ะ เอาครึ่งโลค่ะ รับคนละครึ่งด้วยนะ
ขายดี อร่อยจริงๆเดี๋ยวซื้อพอไอซื้อไอเนี่ยอันเนี้ยอร่อยทองประเสริฐ
ส่วนหนูทองประเสริฐจริงๆแล้ว
อืม มันหอม
จะ ที่อื่นเขาจะแข็งๆใช่ไหมคะแต่ของหนูจะหวานละมุนค่ะ
จ้ะ ใช่ใช่เคยกินแบบ ไอซื้อมาเป็นแพ็คๆกันเนาะ
ค่ะอันนั้นเขาจะแข็ง
แพ็คละ 30 บาทอ่ะมันแข็ง มันเหมือนขนุนไม่ยังไม่ได้ที่อ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวของป้าเอาเนี่ย เอาทองประเสริฐ
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะครึ่งโล60
ขายยังไงคะ
บาทจ้า
เอาครึ่งโลค่ะ
อืม เขาขายทั้งของเปรี้ยวของหวานแล้วก็ขายดี
อันนี้ไม่ใช่ของทองส้มอยู่นี่นะพี่อันนี้เพชรอันนี้ทองอันนี้เพชรราชานะคะได้เนาะ
เอาที่แข็งๆหน่อย
รับอะไรดีคะก่อนได้เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้ให้นะ
อันนี้นิ่มหรือแข็ง
อันนี้ดีกว่าค่ะอันนี้ทองส้มค่ะเนื้อแข็งหน่อย
อันนี้จะแข็งเอาแข็ง
เนื้อแห้ง หรือว่าจะเป็นตัวนี้คะ
ราคาเดียวกันไหม
อันนี้ครึ่งโล60ค่ะอันนี้ครึ่งโล100ค่ะ
อันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ควรกันไหมควรกับตัวนี้ไหมคะ
ราคาเดียวกันเหรอได้
ใช่ค่ะ อันนี้เขาจะเนื้อหนา
อันนี้เนื้อหนาอร่อยแข็งหน่อยอันนี้แข็งหน่อยแต่อันนั้นน่ะนุ่ม
อันนี้หนูเกินให้ไม่เป็นไร
อืม
วันนี้ค่ะ40 บาทค่ะ
อันนี้รับคนละครึ่ง
รับค่ะหนูไปคนละครึ่งอยู่ไหนลูก
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่มีคนละครึ่ง
เอาออก
เอาแพ็คไหนดีคะ
หนูคนละครึ่งให้แม่หน่อย
มีคนละครึ่งด้วย
ของพี่เขา60 บาทลูก
ค่ะ อันนี้มีสแกนคนละครึ่ง
อันนี้ร้านเรามีคนละครึ่งด้วยนะคะ
อืมร้านมีคนละครึ่งคุณผู้ชมมาชิมได้ว่าป้าว่าอร่อย
ข้างหน้าให้แม่หน่อย
มีค่ะเอาน้ำปลาหวานหรือกะปิหวานดีคะเอากะปิหวาน
โอเคค่ะ วันนี้ค่ะ
อ๋อ
ชิมได้เลยค่ะชุดละ40 บาทจ้า คนละครึ่งนะคะ เอามะม่วงด้วยใช่ไหม ค่ะ
ดีจ้ะ
ค่ะเปรี้ยวมันหวานอร่อยค่ะคุณพี่เอากะปิหวานหรือน้ำปลาหวานดีคะ
ลุมเลยจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยซื้อให้น้องเขาขายก่อน
น้องโฟไปหยิบกะปิให้แม่หน่อยเร็ว ไปกะปิ
อันนี้ก็ปีหวานอันนี้น้ำปลาหวานค่ะ เอาน้ำปลาหวานชุดนึงนะคะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะเลือกเลยค่ะ อันนี้ของคุณพี่ทั้งหมด100 บาทค่ะลูก100 บาท
ถือขนุน
ครึ่งโล60ค่ะหวานอร่อยค่ะ
ขนุนขายไงครับ
ครึ่งโล60จ้ะด้านนี้จะเป็นครึ่งโล60นะคะมีตัวนี้ทองส้มครึ่งโล100ค่ะ รอเลยค่ะ
ผมมา
อันนี้ หวานอร่อยค่ะ
เขาใจดีให้ชิมทุกคนเลยใครมาถามเขาก็ให้ชิม
ค่ะแต่ว่าอันนี้ก็อร่อยค่ะ
ของครึ่งโลตั้ง100 ก็ให้ชิมใจสปอร์ตนะ
หวานอร่อยมากลองชิมเลยค่ะ
เราสายหวานสายฟันน้อยเราต้องไอ้ทองประเสริฐ
อันนี้นะคะ
ของคุณพี่มีอะไรบ้างนะคะ
แต่เอาทองประเสริฐปนกันกับ
อันนี้มาด้วยกัน
อะไรไม่รู้อ่ะ หนาๆน่ากินอร่อย
60มีอยู่แม่
นี่น้องก็ซื้อน้ำปลาหวาน
อันนี้เหรอคะ
ส้มโอ
แต่ว่าเป็นหวานเจี๊ยบค่ะ ลองค่ะอันนี้หวานเจี๊ยบค่ะ ลองเพิ่มหนึ่งชุดนะคะ
น้ำปลาหวานเขาก็ขายดี
น้ำปลาหวานนะสองชุด
นี่อันนี้ออกไปไหม
มีแตงโมสับชิ้นมี
เอาอันกลางไว้ อันกลางแค่ครึ่งโลพอ
แม่ขอถุง
อะไรอ่ะแคนตาลูปด้วยนะเขาทำผลไม้แพ็คขายอ่ะ
หนูน่าเอาอัน
มีหลายอย่าง ไม่ทำไม่ทันเลยเนี่ยกรอกไม่ทันเลย
ได้
เดี๋ยวหนูไม่ได้หยิบถุงให้หนูหน่อยหนูจะแถมไปให้เยอะหน่อยนะคะหนูไม่ได้ลดแต่แถมให้เยอะหน่อยนะคะ นี่หนูเอา
เดี๋ยวซื้อส้มโอไปให้คุณลุงคุณลุงชอบกินส้มโอ
โอลองหยิบอันกลางอันกลาง
อันนี้นะคะ
อันนี้มันเซ็ตหนึ่ง
อันนี้ดีกว่าค่ะเนื้อกำลังดี ไหนแต่ว่าจะรวมวันนี้ค่ะพี่ เอาไหนดีคะ
เชิญเลยจ้ะอร่อยขนุนอร่อย รอคิวซื้ออยู่
เอาอันไหนอะคะ
<laughs> ป้าเอาไอ้นี่ลูกไอ้อะไรนะอันปนกันน่ะ
ได้ค่ะดีนี่นะคะ
แล้วก็อันนี้ไอ้ส้มโอ
ได้เลยค่ะ
ส้มโอแพ็คหนึ่ง
นิ่มค่ะ
เอาอันนั้นครึ่งอันนี้ครึ่ง
ได้ อันนี้ครึ่งอันนี้ครึ่ง
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้คนละราคาอันนี้จะถูกกว่าค่ะหรือว่าอยาก
ก็เอาครึ่งโลอ่ะแยก
อ๋อได้ได้อย่างละครึ่งโลเนาะ
เออ
ทองส้มแต่มันนิ่มไง
เนี่ย
พี่รับอะไรดีคะ ไม่ใช่ค่ะนี้ทองส้ม
ครับผม
ใช่
โอเค
พี่เขา ขนุนโลนึงทองส้มแล้วก็มะม่วง3 ถุง
ได้ครับได้ นั่งลง
เท่าไหร่คะสองอย่าง
ก็ฝากไว้
เท่าไหร่คะทั้งหมดหนูคิด150จ้ะ160หนูคิด150นะจ๊ะ
มะม่วงคิดตังค์ยัง
มะม่วงลูกด้วยกินแล้วจ้าจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วมะม่วงทั้งหมดเลย
เอาเนี่ยเลย
มะม่วงลูกมะม่วงลูก3 ถุง ครึ่งโล100ค่ะพี่เอาหมดนี้เลยไหม หมดนี้เลย
อร่อยป้าชิมแล้วอร่อยใครมาชลบุรีมาเลยร้านนี้ เขาใจดีให้ชิมทุกคนเลยใครมาถามให้ชิมน้ำปลาหวานนี่ก็ขายดีเนี่ย น่ากินด้วย ชุดละ40 บาท
อันนี้เป็นเหลืองขมิ้นค่ะเป็น3 รสจิ้มกับน้ำปลาหวานอร่อยมาก
ใส่แล้วใช่ไหม อันนี้มะม่วงของใครเนี่ย
พี่คะ
แถมพี่เขา
ครับ
เหลือแค่นี้เดียว แถม
อันนี้ด้วยลูกอันนี้เดี๋ยวป้าจะสแกนคนละครึ่ง ปิดคลิปก่อน